ตกแต่งเท้าให้แพะนะจ๊ะ มันเป็นเล็บขบเล็บยาว เดินไม่สะดวก เอ้า น้อง <laughs> น้องน้อย
เขาเกาะ
เอามาเอาใส่ เลี้ยงแพะเราก็ต้องเอาใจใส่เรื่องสุขภาพเขานำด้วยค่ะ สุขภาพเท้า เฮ็ดบ่เป็นเราก็ต้องเฮียนเฮ็ดหัดเฮ็ดเนาะจ้ะ เพราะว่าเราสิจ้างแต่คนอื่นมาเฮ็ดให้มันก็บ่ได้เราก็ต้องเรียนรู้ เจ้าของฟาร์มเนี่ยเรียนรู้เอาจะอยู่คลุกคลีกับเขาสังเกตเขา เวลาเขาย่างเขาเดินเขาย่างเขาเดินปกติบ่ เราก็คอยเฮ็ดเอาจ้ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เป็นเอง ตัดก็ต้องระวังเด้อค่ะอย่าให้ถึกเนื้อเขาก็ซั่นเลือดมันสิออก ถ้าว่าตัดถึกเนื้อถึกหยังเราก็ต้องเอายาเอาจิ้งจอกจิ้งจือใส่นะคะเอายาม่วงใส่ บ่เป็นเราก็ต้องเรียนรู้เดี๋ยวมันก็ยังสิเป็นจ้ะเราอยู่นำเขาเราก็ต้องเรียนรู้ไปนำเขานี่แหละจ้ะ ทำกันเอาเองเจ้าของฟาร์มทำเองดูแลเอง
เรียบร้อย
ก็เดินได้
หนึ่งข้าง
ข้าง
เท้าหลัง
ขาหลัง เอาก็บ่มีตัวยึดตัวเหนี่ยวก็จับกันแบบไทบ้านนี่แหละเนาะจ้ะ มัดเอาจับเอาซอยกันจังซี่แหละจ้ะ ง่ายๆเฮ็ดแบบง่ายๆแบบลูกทุ่งนี่แหละจ้ะ พวกกรรกอกกรรไกรนี่ก็หาซื้อในอินเทอร์เน็ตนะจ๊ะตามร้านค้าในอินเทอร์เน็ตเขาก็มีขายอยู่จ้ะ
ทำไมต้องตัดคะ
ให้เขาเดินสะดวกเลยค่ะ ให้เขาเดินสะดวกไม่เจ็บ คันเขาบ่ตัดมันเขาก็ย่างยากเจ็บ
พยาธิด้วย
พยาธินำความสะอาด บางทีมันเจ็บมันก็บ่อยากลุกย่างก็ว่าแต่มันเป็นไข้ก็ สีดแต่ยาแก้ไข้ให้มันก็ตายย้อนยาเด้
เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค
บางทีการที่เขานอนเขาไม่เดินลุกกินอาหารส่วนหนึ่งก็คือเขาเจ็บตีนก็มีลางเทื่อ คือเฮานี่แหละเขาเป็นเล็บขบ ก็เดินลำบาก แล้วก็พวกไอ้ขี้พวกอะไรก็เข้าไปติดอยู่ในเล็บนะ เป็นเชื้อโรคเป็นพยาธิ